ปกติอาหารจานนี้นะครับพี่เวลาไปกินตามภัตตาคารอาหารอะไรก็ตามเนี่ยราคาสูงมากนะพี่บอกได้เลยว่า 700-800 ถึง 1,000 ถ้าจะกินในตัวพวกเป๋าฮื้ออย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราทำเองไม่ถึง300พี่เพราะฉะนั้นวันนี้กดแชร์ไว้เลย วันนี้ทำผักกาดขาวผัดกับเป๋าฮื้อเส้น อันดับแรกเริ่มต้นมาดูวิธีการเลือกซื้อตัวเป๋าฮื้อกระป๋องก่อน ตัวนี้วิธีดูพี่มันต้องดูเป็นพี่มันจะมีตัวข้างหน้า 00 คือขนาดพี่ 00 นี่คือใหญ่ 01 คือเล็กเดี๋ยวเวลาดูต้องดูเบอร์ 0 ครับ 00 อันดับแรกนะครับน้ำอันนี้ไม่เอาน้ำตัวนี้เหม็นนะครับเหม็นคาวนะครับบอกได้เลยมันเป็นน้ำที่เขาแช่หอยมาแต่หอยตัวนี้มันสุกมาแล้วนะมันสุกมาแล้วไม่ต้องกลัวว่าเวลาไปปรุงแล้วมันจะไม่สุกมันสุกมาแล้วแต่ในน้ำตัวนี้มันมีกลิ่นผมเทออกก่อนเอาละพี่ครับนี่ครับนี่คือไซส์เบอร์0พี่จะได้ตัวแบบนี้ เอาไปล้างนะผมล้างนิดนึงให้มันหมดกลิ่นระหว่างรอน้ำร้อนผมจะหั่นผักเตรียมไว้ก่อนนะครับ ผมจะหั่นแบบผัดเลยพี่ง่ายๆแบบนี้ เอาละครับเดี๋ยวผมเอาผักไปล้างสักหน่อยนึง ล้างนิดนึงนะพี่ล้างผักนิดนึงเพื่อความสะอาดและปลอดภัยครับพี่งั้นอันนี้เตรียมไว้ก่อนเลยล้างแล้วเอาละครับน้ำเดือดแล้วพี่เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ลงไปลวกตัวนี้ผัดนานโดนความร้อนนานเหนียวนะครับต้องลวกพี่ใส่ลงไป ปั๊บอ้าวนับ1ถึง5ในใจ1 2 3 4 5เอาขึ้นแล้วโอเคลวกเสร็จแล้วนี่กระทะวางแล้วอ่ะเตรียมมีตัวหอยตัวนี้ตัวผักตัวนี้นะครับพี่มีน้ำด้วยต้องมีน้ำมีแป้งมันอยู่ตรงนี้อ่ะอันดับแรกเตรียมหอมก่อน ต้องทำน้ำมันหอมเจียวซอยให้แบบผัดออกมาแล้วไม่เห็นหอมเลยแบบนั้นนี่คือเคล็ดลับที่1นะครับน้ำมันหอมเจียวในสไตล์อาหารจีนแบบนี้อ่ะเดี๋ยวรอให้กระทะร้อนก่อน ครับอ่ะผมใส่น้ำรอไว้เลยตัวนี้กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปก่อนน้ำมันไม่ต้องเยอะมากครับพี่พอประมาณตามด้วยหอมเจียวลงไปครับ เจียวหอมไม่หอมเลยครับเราอยากได้น้ำมันหอมเจียวครับพี่ผมเบาไฟลงนิดนึงนะพี่นะเบาไฟลงนิดนึงเห็นไหมหอมเริ่มเกรียมแล้วถ้าไม่เบาเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับพี่หลังจากนั้นใส่พวกเครื่องปรุงลงไปครับผมใส่เหล้าจีนก่อนเลยใส่เหล้าจีนลงไปประมาณสัก1ช้อน ว้าวหอมเลยพี่หอมเลยผมใส่น้ำมันหอยลงไปพี่ น้ำมันหอย1ช้อนซอสถั่วเหลือง1ช้อนครับซีอิ๊วขาว1ช้อน แล้วผมก็ใส่น้ำตาลอีก1ช้อนผัดเครื่องปรุงด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับจะทำให้มันหอมมากขึ้นหลังจากนั้นผมใส่ผักลงไปครับ เอาผักลงไปผัดด้วยให้ผักมันโดนผัดมันจะได้สลดแล้วก็อร่อยด้วยนะครับพี่แบบนี้พอลงผักไปแล้วเปิดไฟได้แล้วง่ายๆนะครับผัดไปก่อนพี่อย่าเพิ่งไปรีบออกน้ำผัดให้มันหอมผัดให้มันซึมซับรสชาติผัดให้ความหวานผักออกมาเติมน้ำลงไปสักประมาณช้อน2ช้อนพี่ไม่ต้องเยอะเพราะว่ามันมีน้ำผักอยู่แล้ว น้ำเดือดๆแบบนี้แล้วนะครับพี่ใส่ตัวนี้ลงไปเลยตัวนี้ใส่หลังๆเลยเพราะว่ามันสุกอยู่แล้วแล้วมันลวกแล้วใส่ลงไปก่อนใส่ลงไปนานมันเหนียวครับพี่ ครับใส่ลงไปทีหลังแบบนี้หลังจากนั้นใส่แป้งมันแล้วพี่ เอาแค่พอหนืดๆสวยๆพี่ นะครับเราจะไม่เหนียวเหมือนราดหน้าเนี่ยหนืดๆอย่างเงี้ยได้แล้วเสร็จแล้วพี่ง่ายมากๆผมปิดไฟแล้วอันดับสุดท้ายพี่ค่อยใส่น้ำมันงาน้ำมันงาประมาณสัก1ช้อนชาพอเราไม่ได้อร่อยกับรสชาติน้ำมันงาแต่เราต้องการกลิ่นของมัน งั้นถ้าพี่ใส่น้ำมันงาเยอะพี่จะเลี่ยนหลังจากนั้นแน่นอนที่ขาดไม่ได้ในอาหารจีนก็คือพริกไทยเราก็โรยพริกไทยลงไป ตอนนี้ก็หอมน้ำมันงาหอมพริกไทยนะครับรสชาติจะออกหวานหวานเค็มๆจากเครื่องปรุงแต่จริงๆแล้วมันจะออกไปหวานจากน้ำผักกาดขาวที่ผมบอกตัวนี้ก็จะอร่อยมากเพราะว่าสูตรนี้เราได้ทั้งความหวานจากผักกาดขาวนะครับพี่แล้วก็รสชาติของตัวซีแอฟฟาราคัสหรือว่า เป๋าฮื้อเส้นมันอร่อยอยู่แล้วเดี๋ยวผมจัดลงจานให้พี่ดู เหมือนไปกินที่ภัตตาคาร300 บาท หวาน โหผักกาดขาวหวานกรอบเลย ครับลองดูนะครับพี่ กินแบบภัตตาคารทำกินเองที่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปเปลืองตังค์ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ